ได้เลยได้เลยนะคะบรรดาเพื่อนๆนะคะที่ดูซินดี้อยู่บรรดาโค้ชที่ดูกันอยู่ช่วยบอกสายนี้นะคะไม่ต้องโทรมานะคะติดไลฟ์สดอยู่จ้าที่รัก เดี๋ยวเขาปิดเสียงเขาก่อนนะคะ รบกวนสมาธิมาก มีอะไรไหมครับพอดีไลฟ์สดอยู่ค่ะ ใครเอ่ย อ่ะ โอเค วางสายไปแล้วนะคะ อ่ะชูแขนนะคะดึงศอกหนึ่ง สองเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปท่าที่สามกันนะคะท่าที่สามนะคะสำหรับสายหวานโดยเฉพาะ คนที่กินหวานจะเกิดอาการ มีห่วงยางเหนือกระดูกสะโพก นะคะใครกินหวานลักษณะจะเหมือนมีห่วงห่วงยางอยู่เส้นหนึ่งวิ่งรอบลำตัว อันนั้นนะคะถ้าคุณไม่ลดหวานนะติดของหวานนะ ไม่ออก <laughs> เอามาดูนะคะท่านี้นะคะเราจะทำหนึ่ง สองดึงเข่าสูงหลังตรงอย่างแรกนะคะหลังตรงเกร็งแกนกลางลำตัวเกร็งหน้าท้องแล้วยกเข่าหาศอก เข่าเนี่ยพุ่งสูงเหนือกระดูกสะโพกไม่งั้นห่วงยางไม่ออก ยกอย่างนี้ได้ไหม ไม่ออก ยกอย่างนี้จ้าขึ้นสูงสุดนะคะหลังไม่ค่อมเข่าหาศอกนับหนึ่งเกร็งหน้าท้องเข่าหาศอกนับสองเกร็งหน้าท้องเข่าหาศอกนับสามมือไม่หลุดจากหัวสี่มือห้ามหลุดนะคะมือค้าง ค้างแข็งห้า หกสังเกตไหมซินดี้ไม่ได้ปล่อยมือจากหัวนะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ท่านี้หลายคนทำผิดหนึ่งปล่อยมือออกจากหัวอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย ผิด ไม่ใช่ อันนี้สตาร์ฟไว้อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดนะคะสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่ใช่แขนปล่อยแขนลงมาหาเข่าสิ่งที่เคลื่อนไหวคือเข่าขึ้นเข่าขึ้นเข่าขึ้นนะคะจะได้ใช้กล้ามเนื้อส่วนข้างนะคะไขมันส่วนนี้จะได้ออกนะคะฉันทำกันให้ถูกด้วยซินดี้ไม่มีการแบบก้มตัวหรืออะไรมือหลุดหลังหลุดจากหัวเลยนะคะทำผิดกันเยอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะอ่ะต่อไปท่าที่สามนะคะ ตบใต้เข่า ทุกท่าของหน้าท้อง ไม่มีหลังค่อม ยืดตัวตรง ไม่มีการเอาตัวก้มลงมาผิด ยืดตัวตรงมีแต่ยกขาขึ้นหาตัวอันนี้คือง่ายๆเบสิกนะคะเออถ้าใครแบบก้มตัวเอาเอามือมือมาหาเข่าผิดผิดนะจ๊ะที่รักยืดตัวตรง ต่อไป ยืดตัวตรงยกเข่าสูง เกือบอกเลย เกร็งหน้าท้องยกเข่าสูงสูงสุดแนบลำตัวให้ใกล้ที่สุดนะคะพร้อมตบเข่า สูงสุดนะคะสอง สามยกสี่เกร็งหน้าท้องยกเข่าสูงห้าเกร็งหน้าเท้ายกเข่าสูงหกยกเข่าสูงเจ็ดเกร็งหน้าท้องยกเข่าสูงแปดไม่หลังค่อม สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าและยี่สิบต่อไปท่าที่ห้านะคะดูกันไม่ต้องห่วง นะคะว่าจะว่าแบบว่าทำไมยกเข่าตลอดคุณได้ยกจนจบ เพราะว่าการเอาหน้าท้องออกโดยเฉพาะหน้าท้องล่างยกเข่าตลอด ยกขาจะเตะตรงก็ได้จะยกเข่าก็ได้แต่ต้องยกนะคะใช้ขาหาตัวท่องเอาไว้ใช้ขาหาตัวคือลดท้องล่างนะคะต่อไป เตรียมตัวมือประสานไว้ไม่ไม่ลงไปช่วย ให้เข่าวิ่งหามือ นะคะอันนี้ผิดนะคะ อันนี้ผิด อันนี้ถูก กระแทกเข้าไปเหมือนจะเอาเข่ากระแทกอกตัวเองนะคะไปยี่สิบเกร็งลำตัว ยกเข่าสูงหนึ่งกาดไม่ตกสองสามสี่ไม่ต้องกระโดดห้า หก เจ็ดมือไม่ตกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองจะบิดตัวก็ได้ สี่สิบห้าไม่ผิดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคใครกาดตกมือตกผิดนะจ๊ะที่รักต่อไป ท่าที่หกนะคะ อ่า โอเคเตะขาหน้านะคะโอเคคราวนี้นะคะเราจะช้อนขาตรงๆนะคะพร้อมมืออย่างนี้ฟันสวนนะคะอ่าเตะขาเป็นแท่งนะคะอย่าเตะแบบฟึบหงายท้องไม่เอานะคะ ให้มันสูงพอดีพอดีเดี๋ยวปรึดไปปุ๊บหัวกระแทกพื้นตายยิ่งพื้นมันมันอยู่นะคะอ้าวดูนะคะขาถ้าสะบัดอย่างนี้ผิด เวลาจะลดหน้าท้องขาเป็นแท่ง เตะขึ้นตรงๆมันจะได้ใช้กล้ามเนื้อท้องส่วนนี้ คุณลองดูอย่างนี้ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องคุณลองเตะเป็นแท่งคุณจะรู้สึกเลยเตะแบบลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงคุณจะรู้สึกเลยว่าตรงนี้ได้ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้นั่นแหละถึงเป็นท่าท้องล่างนะจ๊ะไม่ต้องดูแอบกางเกงในนะคะไม่มีใบหวย <laughs> โอเคเตะขาเป็นแท่งกันเป็นแล้วเตรียมตัวเกร็งหน้าท้องเตะขาเป็นแท่งหนึ่ง สองอ่ะเดี๋ยวนะคะข้างละยี่สิบไหวไหมถามก่อน เอาให้มันได้น้ำได้เนื้อไปเถอะข้างละยี่สิบสองข้างสี่สิบโอเคนะอ่ะเหมือนขายขายปลาแห้งเลยเออไป หนึ่ง สองแตะเบาๆขึ้นสาม สี่เวลายืดขึ้นหน้าท้องตึงนิดหนึ่ง หน้าท้องตึงเก่งหน้าท้องฟันสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ายืดท้องเตะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไม่ข้างไม่ข้างนะคะวันนี้นะคะแค่เซตเดียวก็เหงื่อแตกแล้วนะคะเนี่ยไปหนึ่ง สอง สามเตะส่วนไป สี่ ห้า หก เจ็ดไม่ได้ท่าลดขานะจ๊ะถ้าคุณรู้ดีท่าลดท้องนะคะยกขาอย่างนี้แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมองตามมือได้นะคะสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะยังไม่จบ หกท่าเท่านั้นนะคะ รับประกันได้นะคะเซตนี้ไม่จิ๊บ <laughs> เซตนี้ไม่จิ๊บท่าต่อไปนะคะดูนะคะคุณเคยแบบว่าโยกคันโยกไหม เออโยกคันโยกไหมแต่บิดเข่าอย่างเงี้ย อ่ะ เคยมีถ้าที่บ้านคุณมีเครื่องโยกคุณจะรู้ อากับกีฬากิริยาเดียวกันนะคะเครื่องโยก ยกซ้ายยกขวานะคะเข่าคู่นะคะดูฮึบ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 อย่างเงี้ยนะคะ ง่ายๆเข่าคู่ไปสวนกับมือนะคะท่านี้ก็คือเหมือนกล้ามเนื้อท้องโดนบิดสวนกันบิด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 มันเลยเป็นท่าลดเอวนะคะอ่ะไปเตรียมตัวยี่สิบทีหนึ่งสองสามสี่ตามองต่ำห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เหมือนใช้แกนกลางลำตัวหมุนนะคะ เป็นไง เป็นไงเหงื่อพอออกไหมเหงื่อพอออกไหมกินน้ำกันครบแล้วเจ็ดท่าใครชอบให้เวลาแชร์เก็บไว้ ใครชอบแชร์ฝากเพื่อน แม่ดำแชร์เลยแชร์ฝากเพื่อนเยอะๆโค้ชหาอันนี้มาไม่ง่ายไม่ยากกลางๆดีกับทุกคนนะคะถ้าทำกับเสื่อโยคะจะยากมาก วันนี้นะคะใครที่ชอบท่าไม่ยากเกินไปรับประกันได้ชอบแน่นอนเซตเดียวเหงื่อซึมอ่ะให้เวลาแชร์กัน นะคะเป็นเซตที่ดีมากนะคะ ใครอยากลดเอวลดหน้าท้องว่ากันมา save ไว้แชร์เก็บไว้ทำด้วย ที่ออกมาอะไรนี่ไม่อะไรหรอกนะแอร์มันออก นะคะ อากาศเริ่มร้อนนะคะออกไปหนึ่งเซตเท่านั้นเหงื่อแตกพักๆนะคะ กินชากันด้วยนะคะใครที่แบบ ใครที่แบบ รู้สึกว่าระบบเผาผลาญเตี้ยต่ำให้กินชาเหมือนโค้ช แต่ว่า พอดีว่าโค้ชดูสายอเมริกาโค้ชอยู่ดึกฉะนั้นโค้ชยังกินได้แต่พวกคุณกิน กินป่านนี้ไม่ได้กินป่านนี้ไม่ได้นะคะโค้ชดูลูกค้าอเมริกาด้วยใครที่รู้ตัวเองนะคะ burn ไม่ดี ให้เอาชาไปกิน ใครที่กินชาหรือคาเฟอีนได้แค่เที่ยงกระปุกนี้จะกินได้ถึงสองเดือน ใครกินได้ถึงหกโมงเย็นชงหนึ่งลิตรแบบนี้ นะคะจิบกินทั้งวันนะคะ กระปุกหนึ่งจะกินได้เดือนครึ่งนะคะแม้จะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท ก็ตามแต่ตกแก้วละสามสิบบาทเท่านั้นแล้ววันละสามสิบบาทกินแล้วสดชื่นหายง่วงเป็น antioxidant นะคะคนญี่ปุ่นคนจีนกินเพื่ออายุวัฒนะนะคะแล้วมันจะได้เรื่อง burn ด้วยนะคะอ่ะประมาณนี้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าความหอมของชาแล้วชาเกรดพรีเมียมที่มัน burn ได้เพราะว่าคาเฟอีนมันสูงดียังไงแต่กรดไหลย้อนให้นมบูดโรคกระเพาะโรคหัวใจโค้ชของงดเว้นไม่ให้ซื้ออยากซื้อก็ไม่ให้ซื้อนะจ๊ะเรามีจรรยาบรรณนะคะเรามีจรรยาบรรณเพราะเราเป็นโค้ชนะคะ อืม แชร์กันแล้วมาเจอเซตสองกัน นะคะเซตสองนะคะเตรียมตัวยกเข่า เก่งหน้าท้องบิดยกบิดยกข้างละยี่สิบพร้อม รอบที่สองกันแล้วจบรอบนี้จะเช็คชื่อหนึ่ง สองเกร็งแล้วบิดสามเกร็งแล้วบิดส่วนสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบ เปลี่ยนข้างได้แล้วนะคะเดี๋ยวเอวไม่เท่ากันเตรียมตัวเกร็งหน้าท้องดึงหนึ่ง สอง สาม สี่ใครไม่เก็บไว้เสียใจนะคะ ห้าไม่ใช่โค้ชนะคุณหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองบิดสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเป็นเซตที่ดีมากสิบเจ็ด เรียกเหงื่อด้วย สิบเก้า ยี่สิบเลือกเรียกเหงื่อดีมากนะคะแล้วโดนหน้าท้องมากเลยนะคะชูแขนกันชูแขนกันเกร็งหน้าท้องดึงเข่าหาศอกหลังไม่ค่อมนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สวัสดีค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบไปยังไหวกันไหมยังไหวกันไหมเช็คกันหน่อยต่อไปนะคะ side crunch นะคะลดห่วงยางกันมือล็อกหลังหัวยืดสันหลังตรงมือไม่หลุดจากศีรษะล็อกเอาไว้ เกร็งหน้าท้อง ดึงเข่าหาศอกยกเข่าให้สูงเกือบนมหนึ่ง สอง สาม สี่ยกเข่าห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบช้าเอาเร็วไปปะเนี่ยสิบเอ็ดเอารอคนหน่อยสิบสองลืมตัวสิบสามเอาโค้ชทำช้าๆอ่ะสิบสี่ ทำซะเร็วเลย สิบหก สิบเจ็ดลืมไปช่องนี้ห้าหกสิบเยอะสิบเก้า ยี่สิบ โอเคลืมตัวเดี๋ยวทำช้าๆเดี๋ยวสวตามไม่ทันนะคะต่อไปตบใต้เข่า เกร็งหน้าท้องยืดหน้าท้องตึงตึงตึง ยกเข่าสูงตบใต้เข่านับหนึ่ง สองหลังตรงไม่ค่อมสาม สี่เกร็งหน้าท้องยกเข่าสูงห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบต่อไป ท่าที่ห้า ล็อกมือ การอย่าตกยืดหลังตรงนะคะดึงเข่าหามือหนึ่ง สองเกร็งหน้าท้องยกเข่าขึ้นไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามโดนมือไหมสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะต่อไป ท่าที่หกแล้วนะคะท่าที่หกแล้วนะคะ ยืดหน้าท้องตึง เตะขาสวนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ขาเป็นแท่งสอนแล้วนะคะห้าขาเป็นแท่งขึ้นไปหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาเอวออกนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบ เปลี่ยนข้างอ่ะให้หายใจกันแป๊บหนึ่ง หายใจกันแป๊บหนึ่งยืดพร้อมยังพร้อมยังเตะส่วน ยืดหน้าท้องตึงหนึ่ง สองส่วนขึ้นไปขาเป็นแท่งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบ ต่อไปท่าสุดท้ายท่าที่เจ็ดนะคะ เตรียมตัวโยกคันโยกนะคะโยกคันโยกเป็นไหมเออฮึบฮึบฮึบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตามมองต่ำนิดหนึ่งสิบบิดเอวสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเหมือนคุณหมุนช่วงล่างทั้งหมดหมุนหมุน นะคะหมุนลำตัว ช่วงล่างไปนะคะโอเค เป็นไงกันบ้างเจ็ดท่า ให้เวลาพัก หนึ่งนาทีเดี๋ยวมาเริ่มเซตสามกัน อ่ะเช็คจำนวนผู้อยู่รอด ใครอยู่ถึงเซตสามพิมพ์เลขสามกันมาหน่อย ทำไมตรงนี้มันไม่เห็นอะไรเลย อ่า โอเค ใครถึงเซตสามแล้วพิมพ์เลขสามกันมาฝากกันคนละแชร์ด้วยเช็คชื่อกันนิดนึงเช็คชื่อกันนิดนึงรู้สึกว่าย้ายไปรอบเช้ากันหมดเลยนะคะรอบเย็นหายนะคะ โอ้คุณก้อ คุณปอคุณปาคุณอภิกา น้องเก๋น้องชีน้องเชอน้องจัดเจสนี่เจสนี่เหรอคะถ้าพูดชื่อผิดขอโทษด้วย น้องสี่รัด ปรบมือ ขอบคุณที่แชร์นะคะคุณเจสนีนะคะคุณเจสนีขอบคุณที่แชร์ทุกคนที่แชร์นะคะชาติหน้าเกิดมาสวยนะคะเพราะว่าเป็นคนเจออะไรดีๆก็แบ่งคนอื่นนะคะนึกถึงคนอื่นเสมอนะคะจิตใจงดงามนางเอกชัดๆนางเอกชัดๆนะคะโอเคโอ้คุณอัมอัมอัมพี่อัม อัมเพียเหรอคะอัมพีไออัมพีอัมเพียไม่แน่ใจอ่านยาก เอ เอ็ม พี ไอ เอ ขอบพระคุณนะคะที่แชร์พร้อมจะเซตสามกันแล้วเนาะ เก่งมากเลยค่ะอยู่ในเซตสามคุณเยี่ยมยอดเหนื่อยนะนะเหงื่อแตกเลยนะ ต่อไป พักหนึ่งนาทีครบแล้วเตรียมตัวนะคะล็อกเกร็งหน้าท้องล็อก ล็อกอ่าใครที่แบบอย่างนี้ผิดอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิดอย่างนี้ถูกอ่าเกร็งหน้าท้องปุ๊บหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสอนเกร็งหน้าท้องไว้เซตหนึ่งนะคะใครมาไม่ทันแชร์ไปดูห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เตรียมตัว ล็อกฮึบ ก้นม้วนอ่าโอเคล็อกก้นม้วนเสร็จบิดหนึ่ง สอง สามเกร็งหน้าท้องไว้บิดสี่ ห้าแขนคู่ไปหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบ ท่าที่สองเตรียมตัว ไม่ให้พัก ชูแขนหายใจเข้าไว้ใครเหนื่อยหายใจเข้า แล้วคุณจะไปต่อได้ตอนนี้คุณจะรู้สึกจะไปต่อไม่ไหวแล้วคุณให้หายใจเข้าลึกเป่าออกยาว แล้วแรงมันจะมาแรงมันจะมาเตรียมตัวชูแขนยกเข่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปท่าที่สามอ่ารอเพื่อนนิดนึงเผื่อเพื่อนยกขาได้ไม่เร็วนะคะ ล็อกไว้รอเพื่อน เตรียมตัว ไปหนึ่ง ยกเข่าสูงสองสาม สี่ ห้า หกใช้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างนะคะใช้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างเจ็ดในการยกขาขึ้นแปดเก่งยกสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไป เตรียมตัว ท่าที่สี่ ยืดลำตัวตรงเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงตบใต้เข่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปมือประสานไว้ที่หน้าอก อันนี้มาถึงเซตสามแล้วนะคะเตรียมตัวยกเข่าหามือนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ต่อไป ท่าที่หก ไปยืดหน้าท้องตึงเตะขาเป็นแท่งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบเตรียมตัว เปลี่ยนข้าง ท่าสตาร์ทหน้าท้องตึงฟันขาขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปนะคะ ท่าที่ สุดท้ายนะคะ ท่าสุดท้ายเตรียมคันโยกหมุนตัวช่วงล่างนะคะตามองต่ำ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เริ่ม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 เก่งที่สุด อะไรนะคะ ชอบ